สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันที่ร้านทองการ์เด้นนะครับร้านเก่าแก่ของขอนแก่นอีกร้านหนึ่งนะครับนานแล้วไม่ได้มาที่นี่ครับ เจ้าของร้านคุณประโยชน์นะครับเสียโยชน์นะครับเฮียโยชน์นะครับเป็นรู้จักกันตั้งแต่สมัยผมทำงานแบงค์นะครับ วันนี้พาครอบครัว ในส่วนของปู่ย่านะครับแล้วน้องๆที่ใหม่เชียงใหม่ครับมา รับประทานอาหารปีใหม่กันก่อนที่เขาจะกลับเชียงใหม่กันมีเอื้อมนะครับกับทวีกับ2-3 คนนะครับ ตรงนี้ นะครับก็อยากจะแนะนำร้านนี้อีกร้านหนึ่งที่ในเรื่องของรสชาติอาหารไม่แพ้ ร้านอื่นๆในขอนแก่นที่แล้วร้านเราจัดโต๊ะจีนเนี่ยนะครับอีกสักครู่คงได้เจอเฮียโยชน์นะครับเจ้าของร้านนะครับ ตรงนี้แล้วผมจะให้พาดูบรรยากาศทั่วไปก่อนนะครับ ขอนำ แฟนคลับดูบรรยากาศของร้านนะครับ ในส่วนของด้านหน้าร้าน ตอนนี้อาหารยังไม่มานะครับ ทางร้านเราจัด เรียกว่าโต๊ะจีนก็อาหารที่ด้วยนะครับ ทองการ์เด้นนะ ใกล้กับในส่วนของ เรียกว่า ของ ตอนนี้ วิพามาแล้วครับวัทวีมาแล้วนะครับ จอดกันตรงนี้ กำลังเดินมาครับพ่อใหญ่ประเวศนะครับ พ่อใหญ่ประเวศจะมารับประทานอาหารนอกบ้าน ในรอบ8 เดือนครับ เพราะว่าไม่มีสภาพแล้วครับ แต่วันนี้ทีมงานมาเยอะ กำลังใจมาหลาย นี่ตอนนี้เข้าได้ไม่รู้เปล่าไม่รู้ในทางเข้า บัตรนี่
ไฮโลกิบ
ขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตสัมภาษณ์เฮียโยชน์นะครับนี่เฮียโยชน์ผมรู้จักกันมาตั้งแต่เหมือนที่คุยกันเมื่อสักครู่ว่าถ้าเฮียโยชน์
38แล้ว
เฮียโยชน์ผมดำตอนนี้ผมขาวตอนนี้แต่ก่อนผมมีผมตอนนี้ผมไม่มีผมนะครับในเฮียโยชน์ครับครับได้ทุกโต๊ะโต๊ะเดียวไปสองโต๊ะไปทุกโต๊ะนะครับโน่นี่
ครับ ไม่มีปัญหาไปบอกก่อนเขาบอกล่วงหน้า
รักกันมาตั้งนานครับ
บอกแล้ว
ครับผม
นี่ไม่ได้เจอตั้งนานเลย ดีใจ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ลูกชายบอกว่าโล20ถามหาตาอยู่เดี๋ยวจะออกไปเดี๋ยวนี้
ครับขอบคุณมากไปครับ
ขอบคุณมาก